더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루
สวัสดีจ้าพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว วันนี้น้องตรีก็พาทุกคนเลาะอีกนะคะ ทุกคน เลาะชมความเจริญของถนนเมืองไทยนะคะ ต้องขออภัยนะที่คลิปนี้น้องตรีลืมปรับกันสั่นนะคะ ภาพอาจจะเป็นขยุกขยิกบ้างนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็จะพาทุกคนมาชมถนนนะคะ เขต เรียกว่าเขตรอยต่อก็แล้วกันเนาะ นี่จะเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอสู่อำเภอ ก็คืออำเภอเมืองหนองบัวลำภูกับอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ ถนนเส้นนี้แต่ก่อนเป็นถนนสองเลนนะคะ เป็นถนนสองเลน เป็นถนนลาดยางสองเลน แต่เดี๋ยวนี้นะคะ เพิ่นทำการแก้ไขและปรับปรุงใหม่ ขยายถนนให้ออกกว้างกว่าเดิมนะคะ จากถนนสองเลนเป็นสี่เลน แล้วก็มันมีฟุตบาทอีกนะคะ นี่ฟุตบาทเพิ่นเรียกว่าทางเท้าหรือเปล่าเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ ฟุตบาทเพิ่นก็บางจุดเพิ่นก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ แถวนี้บอกได้เลยว่าเพิ่นทำถนนได้ดีมากๆ นะ ถนนจุดนี้ ถนนเส้นนี้แบบเป็นถนนที่ปรับปรุงใหม่ แก้ไขใหม่ที่สวยและงดงามมากๆ ก็คือทุกอย่างของเก่าคือเพิ่นโละทิ้งอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ของเก่าเพิ่นโละทิ้ง เพิ่นดูดทิ้ง แล้วเพิ่นก็มาทับถมเทใหม่นะคะ จากถนนเส้นนี้ไปหาศรีบุญเรืองนะคะ แล้วก็จากศรีบุญเรืองไปหาสีชมพู ออกชุมแพ ออกชุมแพแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นไป เพิ่นเรียกว่าทางเหนือ เพิ่นเรียกว่าพิษณุโลกเนาะ ต้องผ่านถนนหมายเลข 12 นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าจะออกไปทางชัยภูมิก็ผ่านภูเขียว หรือว่าจะไปขอนแก่นก็ได้นะคะ ดูถนนหนทางบางจุดเพิ่นยังทำไม่เสร็จเลยนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาหนุ่มลาวนะคะ หนุ่มลาวสาวลาว บางคนนะคะ บางคนนะคะทุกคน มาเปิดหูเปิดตาซะบ้างก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าการที่จะพูดว่าอะไรให้ใครหนึ่ง เราต้องดูว่ามีข้อมูลที่มีความจริงไหมนะ สิ่งที่น้องตรีเอามานำเสนอวันนี้นะคะทุกคน คือความเป็นจริง ภาพจริงๆ คือน้องตรีมาถ่ายทำเอาเองเลยนะคะ น้องตรีมาถ่ายทำเอาเอง คือถนนเส้นนี้น่ะ บางจุดน่ะเพิ่นยังทำไม่เสร็จ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางตอนกลางคืนเนาะทุกคน ตอนกลางคืนนี้บางจุดเพิ่นก็จะมีไฟส่องสว่าง แต่ว่าดูเสาไฟเพิ่นมีแต่เสาไฟแรงสูงนะ มีแต่เสาไฟแรงสูง แล้วถนนข้างๆ นี่ก็จะเป็นไร่นา แล้วก็ไร่อ้อย หรือว่าเป็นสวนยางพารา บางจุดก็จะเป็นสวน เป็นป่าค่ะทุกคน บางจุดก็เป็นป่านะ เป็นป่า เพิ่นเรียกว่าป่าไม้ยูคาอย่างนี้นะ ดูเพิ่นยังเฮ็ดไม่เสร็จนะ ตรงไหนเพิ่นยังทำไม่เสร็จเนี่ย เพิ่นก็ยังทำการก่อสร้าง การพัฒนาของเพิ่นแบบ เพิ่นพัฒนาไม่เคยหยุดยั้งอะ ต่อเนื่องเลยนะคะทุกคน ดูถนนหนทางนะคะ โอ้โห เพิ่นเกาะกลางถนน เพิ่นจ่งไว้กว้างๆ แล้วก็เป็นร่อง น่าจะเป็นร่องระบายน้ำด้วยนะ แล้วก็จะมีช่องระบายน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากถนนหรือเปล่าเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ ดูถนน อันนี้เพิ่นยังขีดเส้นยังไม่เสร็จเลยนะ ขีดเส้นยังไม่เสร็จก็ถือว่าถนนนี้เริ่มเสร็จแล้ว อู้ นะคะ แต่เพิ่นจะขีดเส้นแบบชัดเจนมากๆ สวยมากๆ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กลับบ้านระวังหลงทางนะคะ เดี๋ยวนี้ถนนเมืองไทยพัฒนาไปจนแทบจำทางไม่ได้แล้วนะคะทุกคน นี่คือถนนหนทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอสู่อำเภอ หรือว่าตำบลสู่ตำบล หมู่บ้านสู่หมู่บ้านนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ หรือว่าเป็นถนนชนบทหรือเปล่าเนาะ ถ้าพูดถึงถนนที่เมืองไทยนี่ น้องตรีว่าถนนที่นี่ก็จะมีหลายรูปแบบหรือเปล่า มีถนน มีทางหลวงชนบท ทางหลวงแผ่นดิน และก็ทางไปไร่ทางไปนานี่ส่วนมากจะเป็นทางที่ขึ้นกับ อบต. หรือเปล่าเนาะ อันนี้น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าหากน้องตรีพูดผิดก็คอมเมนต์มาบอกน้องตรีใต้คลิปได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นทางหลวงแผ่นดินนะ แต่ก็อยู่เขตชนบทนะคะ เขตชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกเรานะคะทุกคน โดยจะผ่านหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะคะ อู้ ถนนสวยมาก ถนนงามมาก วิ่งรถนี่สุดยอดนะคะ วิ่งรถนะคะ เดี๋ยวนี้ถนนเมืองไทยเพิ่นพัฒนาไปไกลแล้ว บ้านเมืองเพิ่นก็พัฒนาไปไกลมากๆ นี่คือข้างๆ ทางนี้เนี่ยมีแต่ป่านะ ป่าอ้อยกับไร่กับนา และส่วนขวามือน้องตรีนี่จะเป็นป่ายางนะคะทุกคน แต่ดูฟุตบาท เพิ่นเฮ็ดฟุตบาทเนี่ยนะคะ หมู่บ้านก็ห่างกันมากเลยนะคะ หมู่บ้านก็ห่างๆ กัน อู้ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ เมฆหมอกนะคะ เพิ่นว่าฝนสิตกฟ้าแจ้งหรือเปล่า ฟ้าสิแล้ง ฟ้ามืด ฟ้ามัวนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะแล้งหรือจะตกนะคะ ก็ถ้าตกลงมานี่ โอ้โห ข้าวตรีนี่บอกเลยตากฝนเก็บไม่ทันนะคะ อู้ ถนนแบบสวยงามสุดสายตาเลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะ เท่าที่น้องตรีได้เห็นมานี่ จุดนี้เพิ่นยังทำไม่เสร็จเลย เพิ่นลอกใหม่แบบเนี้ย ถนนอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นจะลอกใหม่ เทาะลอกออกหมด แล้วเพิ่นก็มาเท มากด มาทับ แล้วก็ทำใหม่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสะพานนะ ตรงจุดนี้ จุดนี้น่าจะเป็นสะพาน เพราะว่าจะมีห้วยน้ำลอดใต้อยู่พื้นนะคะ นี่แหละคือการพัฒนาของเพิ่น ใครบอกว่าเมืองไทยไม่พัฒนา ดูให้เต็มตาเลย เพิ่นพัฒนาแบบไม่หยุดไม่หย่อน เพิ่นไม่เคยหยุดพัฒนานะคะทุกคนนะคะ คนที่ได้พูดไว้ว่าไว้เนี่ย อยู่ตรงกลางก็ยังมี เพิ่นเรียกว่า เหล็กกั้นถนนหรือเปล่า เพิ่นทำไว้เพื่ออะไร น้องตีก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ เอาเหล็กกั้นที่เพิ่นทำไว้อยู่เกาะกลางถนน ก็คือเพิ่นกันแบบไหนเนี่ย เพิ่นกันไว้เผื่อไม่ให้รถหลุดโค้งหรือเปล่า หรือยังไงเนาะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตีหน่อยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ถามแฟน แฟนก็ตอบไม่ได้นะคะ ถามแฟน แฟนตี แฟนตีก็ตอบไม่ได้นะคะ นะคะ สวยมากเลย โอ้โห เพิ่นขีดเส้นขีดลายเป็นงามคักนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงศรีบุญเรืองแล้วนะคะทุกคนนะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ผ่านแต่ละหมู่บ้านจะมีทางซอยเข้าไปอีกนะ นี่ก็ถ้าพูดว่าเป็นทางเข้าหมู่บ้านไหม ทางเข้าหมู่บ้านก็ใช่เหมือนกันนะ หรือว่าก็ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะมีรถใหญ่วิ่งแบบเป็นรถขนส่งสินค้านะคะทุกคน มาจุดนี้ก็จะเป็นถนน นี่เพิ่นเรียกว่าถนนกี่เลน หนึ่ง สอง สาม ถนนสามเลนหรือเปล่า ถนนสองเลนนะ ตรงนี้มันก็จะขยับเข้ามาเป็นสองเลนนะคะ แต่พอเข้าแถวชุมชนหมู่บ้านนะ ทางหน้าจะมีทางแยก จะมีป้ายบอกก็ระวังคนเดินด้วยนะ ถนนหมายเลข 229 หรือเปล่า น้องตีเห็นหมายเลขถนน 229 หรือเปล่า ถ้าหากน้องตีพูดผิดต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องตีก็ไม่ได้มาถนนเส้นนี้นานแล้วนะ เพราะว่าน้องตีส่วนมากน้องตีก็จะไปทางลัดนะ น้องตีจะชอบไปทางลัด น้องชอบใช้ทางลัด ก็เลยวันนี้ก็ถือโอกาสว่าจะมารีวิวถนนหนทางอยู่เขตชนบทให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกัน จุดนี้เพิ่นก็ทำการปรับปรุงอีกนะคะ ก็คือขยายทางออก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสะพาน สะพานกับถนนอยู่ที่เมืองไทยนี่เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะทุกคน พูดว่าเป็นถนนไหมก็ใช่ ว่าพูดเป็นสะพานก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าข้างล่างมีน้ำลอดใต้นะคะ เป็นห้วยนะคะข้างล่าง โอ้โห ฝุ่นใหญ่กึบนะคะ เพราะว่าเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างอยู่นะคะ อีกไม่กี่เดือนก็น่าจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย นี่แหละค่ะ ถนนอยู่ที่เมืองไทยจะไปไหนมาสะดวกสบายสุดๆนะคะ หรือว่าจะไปทางไปไร่ไปนา เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องตีจะพาทุกคนไปชมไปไร่ไปนานะคะทุกคน เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะแยกไปได้หลายทางเหมือนกันจ้า ใครชอบใช้ทางลัดก็ไปได้นะคะ แต่ตีรู้บางจุดนะคะ รู้บางจุดนะคะทุกคน รู้บางจุด บางจุดน้องตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้น้องตีก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะทุกคน ถนนเส้นนี้นะคะ เพิ่นเกาะกลางถนน อู้ เกาะกลางถนนเพิ่นคือกว้างแท้เนาะ สะอาดคักๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ โอ้ เนี่ยเพิ่นใช้เหล็กกั้นไว้ เป็นทางโค้งแล้วเพิ่นจะใช้เหล็กกั้นไว้นะ อู้ เสาไฟพี่น้อง เสาไฟอยู่ถี่กันจิ๊ดเลย มีแต่เสาไฟแรงสูง อันนั้นเสาไฟหรือเสาสัญญาณโทรศัพท์เนาะ เมื่อตะกี้ที่มีแต่เหล็ก อู้ ว่าปั๊มน้ำมันเพิ่นนะ ปั๊มน้ำมันเพิ่นก็ โอ้โห อยู่กลางป่าเลยหรือเปล่าเนี่ย มันก็บ่ค่อยมีหมู่บ้านนะคะทุกคน จุดนี้ไม่ค่อยมีหมู่บ้าน แบบหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านแบบห่างๆ อย่างเงี้ย ส่วนมากก็คนน่าจะเป็นคนที่ย้ายออกมาอยู่ตามไร่ตามนาเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นร้านอะไร ร้านขายของหรือเปล่า ส่วนมากก็น่าจะเป็นคนที่จะออกมาอยู่ตามไร่ตามนาอย่างเงี้ย เพราะว่าเขตหมู่บ้านนี่ยังอีกไกลอยู่นะคะทุกคน เขตหมู่บ้านจะเข้าชุมชนหมู่บ้าน แต่ว่าถนนถ้าเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านนะ ถนนก็อาจจะแคบเข้านะคะ แคบเข้าเหลือแค่สองเลนนะคะ เหลือแค่สองเลน แล้วก็ถ้าเป็นเขตออกนอกหมู่บ้านอย่างนี้นะคะ จะเป็นสี่เลนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อู้ สวยงามบักคักพี่น้องจ๋า ถนนจุดนี้ งามคักอีหลี เบิ่งเสาไฟเพิ่น ปื้ย เสาไฟเกาะกลางถนนงามคัก อู้ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่จะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสน้องตีจะมารีวิวตอนกลางคืนให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศบนท้องถนนที่ตอนกลางวันนี้สวยขนาดนี้ และตอนกลางคืนจะเป็นแบบไหน การขับรถจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วน้องตีจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะคะ โอ้ย สองข้างทางมีแต่ไร่อ้อยกับป่าเท่านั้นนะคะ แต่ถนนนี้ตัดผ่านได้อย่างสวยงามมากๆ เลยนะคะ เป็นถนนสี่เลน อันนี้เพิ่นเรียกว่าถนนชนบทหรือเปล่าคะทุกคน หรือว่าเป็นทางหลวงแผ่นดินคะ อันนี้น้องตียังแยกไม่ออกเลย อะไรคือถนนทางหลวงแผ่นดิน แล้วก็ถนนทางหลวงชนบท น้องตียังตีความหมายไม่ออกเลยนะคะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกน้องตีหน่อยนะคะ อู้ ไม้ยูคางามคักพี่น้อง อู้ ไม้ยูคาสูง สูงยาวเลย อันข้างหน้านี้ก็เป็นป่า เขาเรียกว่าป่าอะไร ป่ายางนะคะ ป่ายาง ขวามือก็จะเป็นสวน หรือว่าเป็นไร่อ้อยอย่างเงี้ย อุ้ย เป็นจุดเป็นจุดไปนะ อ้อยเพิ่นก็งามอยู่นะ ทางนี้อ้อยเพิ่นก็งามเหมือนกันนะคะทุกคน น่าจะเป็นอ้อยโต 2 ต่อ 3 แล้วล่ะค่ะ โอ้ จุดนี้จะเป็นวัดนะคะ โอ้ย เบิ่งเสาไฟเพิ่น งามคัก งามคัก ถนนหนทาง โอเคค่ะ ก็มาถึงจุดนี้น้องตีคงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้า
จากกันไปบนท้องถนนที่สวยๆ งามๆ ถนนเชื่อมต่อระหว่างหนองบัวลำภูกับอำเภอศรีบุญเรืองจ้า งามบ่จ้า บ๊ายบาย